เปรี้ยวปาก
เจ้าปลาร้า
ไหล ขิงเป็นชิ้นๆเลยอ่ะไม่เคยกินรสชาติแบบนี้
นาขั้นบันไดเกี่ยวยังไง นี่มีทั้งเกี่ยวและยังไม่เกี่ยว
เขาบอกมือด้วยน่ารักมาก สบายดีสบายด
สบายดียังไม่เสียลูกี
น่ารักมากเลยเป็นเท่าไหร่
754,000
7 บ๊ายบายบ๊ายบาย
เจอกันนี่นะ
ขัวน้ำบากน้ำใสมากเลยอ่ะบ้านแถวนี้เขามีที่ตากอะไรไม่รู้อ่ะโอ้ไข่แผ่นน้ำบากหาได้ทุกฤดูไหมคะ
บ่ มีแต่ยามนี้แหละ
ตรงนี้เห็นวิวสะพานหนองเขียว ขนมจีนคั่วแล้วก็โรยด้วยหอมเจียว
หอมมาก
นี้หมูแนม ตอนนี้เรากำลังจะเดินทางไปที่หนองเขียวเมืองงอยปออยากไปนอนกางเต็นท์แคมปิ้งบนผาแดงที่หนองเขียวแล้วก็ไปเที่ยวเมืองงอยเก่าด้วย
นี่ไป ถาม
Google Map บอกให้เรามาทางเนี้ยแต่เราไปได้เหรอร่องมันเล็กมากเลยนะถามเขาหน่อยสบายดี
อันสบายดีไอ้รถเขาไปทั้งไหนเลยครับเขาจะไป แผนที่บอกมาทั้งนี้นะผมรู้
<laughs>
แมน
แม่นค่ะ GPS
เดี๋ยวผมขอกลับตัวนี้แล้วกัน
ใช้ไม่มีไปเลยอ่ะอีกแล้ว ตั้งแต่เริ่มต้นเลยนะ GPS
มันเป็นสะพานเล็ก
สะพานเล็กๆ
มอข้ามได้แค่มอไซค์กับรถเก๋งเปลี่ยนแล้ว
โอ้โหไปอีกตั้งไกล เดี๋ยวเราแวะเติมน้ำมันก่อน
ในราคาส่วนอยู่ในท่าน
เขามีทั้ง3แบบเลย ก๊าซส่วนเต็มถัง ตอนนี้น้ำมันอยู่ที่ลิตรละ 21,110 กีบต่อ1ลิตร
เมื่อวานเราเติมเท่าไหร่มั้ง
เมื่อวาน
ประมาณนี้แหละ
ใช่
จะถูกกว่านี้เมื่อวาน
โหเติมน้ำมัน 470,000 เมื่อวานนี้เราเติมมาแล้วนะจากตรงกาสีเนาะ สอง ขอบใจเด้อ แวะซื้อกาแฟพอดีเลย ไป ซื้อกาแฟ หิวกาแฟ ถูกอะไร
เอา
คาปูร้อน
คาปูร้อนคาปูร้อน
สบายดี เอาคาปูร้อนแก้วใหญ่2แก้ว คาปูร้อนแก้วใหญ่ 37,383 บาทเอ้ยกีบ
ตอนนี้เรทเงินประมาณบาทละ20 บาท ก็ประมาณ 50-60
ป้าเดินทางกันจ้า อุ้ยฝรั่งมะม่วงมะม่วงอยากกิน
เออมันได้ออกจากปั๊มมาทีนะทุกคนนะ
<laughs>
ขับรถมาซื้อมะม่วงครับ
อยากกินมะม่วงเดี๋ยวไม่ได้ออกปั๊มหรอกอะ มีมะม่วงแบบส้มบอ
เออส้มมันแหละ
เอาส้ม
เอาจากหน่วย
เอาหน่วยหนึ่งเท่าไหร่คะ
หน่วย10,000
10,000 เปรี้ยวปาก
เอาตัวนี้บ่เจียวนำ
อันนี้เป็นแจ่วยังคะ
ปลาแดกขิง
ฮะ
ปลาแดกขิงปนกัน มีปลาแดกขิง
เอาผสมกันได้บ่
ได้
ฮะ
อันนี้ถุงหนึ่งถุงหนึ่งเนาะ
เอ๊ะหรือว่าโอเค
อย่างละถุง เออมันคนละแบบเลยผสมไม่ได้ แจ่วปลาร้า เขากินผลไม้กับแจ่วปลาร้าด้วย
โอ้ยเปรี้ยวปาก
หอมเลย
เอ๊ะมีอ้
อ้อยเอาอ้อยด้วย
อยควันด้วย
เอาอ้อยนะครับ
เออไม่ได้กินอ้อยนานมากแล้ว
อย่างนี้นะ แบบที่เขาสับขายอย่างเงี้ยไม่เห็นนานแล้วนะมะขามป้อม
มะขามป้อม
มะขามป้อมด้วย
เขาอัดน้ำแข็งด้วยเย็นๆอุ้ยเสียวฟันแทน
พัน
10,000
10,000ครับ
เอาเลยไหมพี่อุ๋ย
แต่กล้องเอาไว้กินระหว่างทางครับจะได้ไม่ง่วง
ไม่มีง่วงหรอกท่าทางแล้วถนนไม่น่าจะง่วง
ถนนไม่ได้ง่วง
แบบเมื่อวานแหละ ขอบใจ ชิมสิหวานหรือเปล่า
หวานมาก
เอาปอขออันเล็กๆแล้วกันเสียวฟันอะ
หวานพอดีไม่ได้หวานมากหวานแบบ
หวานแล้วก็เย็นมันเย็นจะทำให้มันอร่อยขึ้น ไม่ไหวแล้วกินก่อน ว้ายว้าย เกลือออกใส่กางเกง อร่อยพริกเกลือเค็มๆ อยากลองแจ่วอันเนี้ยแจ่วปลาแดกใช่ไหมแจ่วอะไรนะ
เจ้าปลาร้าเลย
แจ่วปลาร้าใส่อะไรนะพอฟังไม่ถนัดอะน้ำลายไหล เนี่ยอ้ายอ้ายอย่าหกนะอย่าหกนะอย่าหกนะ เขาใส่ขิง เขาใส่ขิงเนี่ย ขิงเป็นชิ้นๆเลยอ่ะเนี่ย ขิงเป็นชิ้นเลย โอ้ไม่เคยกินรสชาติแบบนี้ แทบไม่ได้กลิ่นปลาร้าเลยแต่ได้กลิ่นขิง
แต่ตอนเขาเปิดฝาพี่ได้กลิ่นปลาร้านะ
ใช่เหรอ ขิง
ปลาร้าอยู่อ่ะ
ปลาร้าอ่อนๆแต่กลิ่นขิงแรงกว่าแล้วมันเพิ่มความเผ็ดจากขิง เข้าไปอีก
เออ
โอ้โหเผ็ด
อร่อยครับ
แต่มันอร่อยอ่ะแต่มันแปลกปอไม่เคยกินแบบนี้แต่อร่อย
ไม่ใช่อร่อยเชียวอร่อยมากเลยแหละ
<laughs> อร่อยมากใช่ไหมเอาอีกไหม
อร่อยมากแบบอร่อยฉ่ำเข้าไปอีกเอาอีกเอาอีก
เดี๋ยวจิ้มให้
ตอนเราตอนขิงมาเลย
เอาตอนขิงเลยวะ
เออนั่นแหละอร่อยตรงนั้นแหละ
อ่ะเด้อ 1 2 3เลิศค่ะ
ขึ้นจมูกเลยนะ
ขิงเยอะมากกินคำไหนก็โดนเนี่ยอย่างเงี้ย
เริ่มแล้วนะ มันเริ่มแล้วครับ
เริ่มแล้ว ถนนจะยากแบบทางภูเก้าหลักไหม
ไม่น่าจะยากเท่านะ
อันนี้อะไร เขื่อนไฟฟ้าน้ำดิกน้ำอู1ใช่ไหมปออ่านถูกหรือเปล่าไม่แน่ใจ
น้ำไม่ค่อยเยอะนะ เขาปล่อยน้ำไม่เยอะ
โอ้อุ้ยตรงนี้น้ำเยอะ
นี่น่าจะบนเขื่อนแหละเหนือเขื่อน
เนาะเนื้อเขื่อน
ฝั่งเหนือเขื่อน
เราก็เดาไปทั่วเนาะ
ฝั่งที่เขากักน้ำไว้น่ะ
น้ำอู
แถวนี้
แถวนี้น่านอนมากเลยอะเนาะน่ามาพักแถวนี้มากเลย
ห้องพัก
คืออะไรเนี่ย แพร้านอาหารเหรอ ว้าว บรรยากาศโคตรดีอ่ะ แถวนี้บ้านเขายังเป็นแบบบ้านสมัยเก่าอ่ะ
นาขั้นบันไดเกี่ยวยังไง ไม่มีทั้งเกี่ยวและยังไม่เกี่ยว
เออข้างบนยังไม่ได้เกี่ยวข้างบนยังเขียวอยู่
โอ้โห
ว้าว
ใส่นอเกี่ยวอยู่บ่สิไปซอยเกี่ยว เกี่ยวมัดไว้ให้
โอ้นี่เขามัดวางไว้เต็มเลยนี่ โอ้ยาวไปถึงนู่นเลยข้างหน้า
สวยมากเนาะทำไมนาขั้นบันไดตรงนี้เขาเสมอกันหมดเลยเนาะ ดูดิทำสวยแท้
โอ้โหอยากเห็นตอนที่ข้าวแบบเริ่มเขียวๆอ่ะตอนที่ข้าวเขียวๆอ่ะ นั่นไงเขากำลังเก็บข้าวใช่ไหมนั่น
อันนี้เป็นรถ นวดข้าวไหม รถนวดเนาะ กำลังเก็บข้าวเห็นหรือเปล่า
โอ้นู่นไงนู่นไง
โอ้
นู่นเขาเก็บเต็มเลย เขาบอกมือให้ด้วยน่ารักมากเลย โอ้ยเขาช่วยกัน
ไม่แต่เขาเกี่ยวจะลงไม่ช่วยเกี่ยวอยู่แต่วันนี้เขาเก็บไง
พูดเหมือนเกี่ยวเป็น
เก็บไม่ไหวเกี่ยวเป็นดิเกี่ยวข้าวรับจ้างแต่เด็ก
ด้วยเหรอ บาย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  แถวนี้เขาขายส้มส้มเต็มเลยอะไม่รู้ว่าส้มเขียวหวานหรือส้มพันธุ์อะไรนะ แล้วก็ส้มโอด้วยส้มโอก็เยอะ
ส้มเช้งไหมที่เราซื้อกินเนี่ย
นี่ก็ส้ม โอ้เด็กเต็มเลยเด็กไปไหน
โอ้เด็กเต็ม
สบายดีสบายด
สบายดียังไม่เสร็จลูกี ไปโรงเรียนบ่
เอาไปไหน
ไปโรงเรียนมาลูกค่อยๆยางเดือรถไหล
เอา น่ารักมากเลย
สบายดี
สบายดี
เด็กที่นี่ดีมากไม่ขอแตกเลยนะ
<laughs> ไม่ขอสามชาติเลยเหรอลูก
คือถ้าที่นี่เด็กเขาจะเวลาพักเที่ยงเขาจะกลับไปกินข้าวที่บ้านเลย
ใช่ไหม
เห็นเมื่อกี้เดินพร้อมกันหมดเลยนะ
เออเหมือนไม่ได้ไปกินข้าวนะเหมือนไปทัศนศึกษาอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ย เอ๊ะสะพานอะไรเนี่ยโอ้เด็กเต็มเลย สบายดี
บายดี
โอ้ยข้างล่างเขาปลูกผักเต็มเลยริมน้ำอ่ะ
ระวัง
เบาๆนะเด็กเยอะมากเลย โอ้เด็กใส่ผ้าถุงน่ารักมากเลยอ่ะ
ทำเด็กๆไม่รู้เรื่องเนาะ
เออน่าจะพักเที่ยงจริงอย่างพี่อุ๋ยว่า
พักเที่ยงเลยพักเที่ยง เห็นเยอะแล้วหลายหมู่บ้านแล้ว
เนี่ยปั่นจักรยานเต็มเลย อันนี้น่าจะเป็นเด็กมัธยมเนาะ ขับมอเตอร์ไซค์ทุกคนเลย โอ้โห เต็มเลยอ่ะ สบายดี เด็กน้อยเขากินขนมอะไรกันแถวนี้ นี่เด้เตียงน้องเนี่ยซื้ออะไร
ซื้ออย่าง
แล้วพี่จ่ายให้
ขายกันขายแก้วเท่าไหร่
นี่5,000
5,000
5,000โอ้ย5,000 เอง
5,000 เอิญมูมากินแล้วเอิญมูมา
นี่เด็กน้อยมีบอ
ระยะอังไง
มาเด้อมาเด้อ
ไง
เอาไปเลยล่ะ
ไปเอาไปฝากเพื่อนไหมเอาไหมเอาอีกบ่
เอาอีกว่าเอาไปฝากมูฝากคนใดก็ได้เอาเลยครับ
แล้วเด็กเต็มเลยฝั่งนู้นน
อยากเลี้ยงขนมเด็กตามทางไม่มีที่จอดเลยเมื่อกี้ ไอ้หมู่บ้านอย่างครับอันนี้
บ้านคนสวรรค์
พลสวรรค์
บ้านคนสวรรค์
พลสวรรค์
พลสวรรค์ เอาบ่
เอาบอเลี้ยงเด้อบอเลี้ยงไงเลี้ยงเด้อ
เอาน้ำอย่างสั่งเลยสั่งเลย
เอิญมูมาน่ะนะยางมันน่ะนะกินน้ำก่อนอันเลิกเรียนแล้วบ่เล็กหน่อยเลิก
อันนี้อะไรอ่ะเนื้อเหรอ
ก็ทำเนื้อแห้งนะ ก็ดูเนื้อแห้งแล้วก็น้ำมัน
เล็กๆอันนี้น้ำมัน
เนี่ยขายเป็นถุงนี้
อันนี้น่าจะเป็นพริก
ร้านค้ามีทุกอย่างเลยุเลย
ถ งเล็กๆน่ารักมากเลย
ร้านประมาณ วางเลย
สั่งเลยเด้อ
จ้าจ้า
เอาอย่าง มีรสอีหยังนะคะสีม่วงนี่รสอีหยังเผือก เผือกบ่
ตอนนี้ลูกค้าเริ่มมาเยอะแล้วครับตอนนี้ ลูกค้าเรื่อยๆเรื่อยๆ
อันนี้เป็นน้ำปั่นใส่ไข่มุก
ฮ่าฮ่า
อันแม่ค้าจำได้บ่เนี่ยกี่แก้วแล้ว
นี่เอาเลยครับเอาเลย ไล่เอาเดิน
จำได้บ่
แม่
อ๋อให้น้องจดไว้เดี๋ยวจ่ายรวมกันเด้อเอาเลยเอาขนมบ่ขนมน่าเอาบ่นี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 ่ชอบอันไหน
ขนมบ่ลือ
ชอบอันไหน เออเนี่ยเอาหยิบเอาเลย เด็กต้องชอบกินช็อกโกแลตไหม
ไปลูกไปเด้งเสื้อแต่จะมือเบียร์
ขนมก็ได้เออ
เออขนมก็ได้
แต่บ่
เอาอันนี้
ฟังลาวหูเรื่องบ่ฟังลาวหูเรื่องบ่ เป็นคนมองบ่
บ่คนลาว
เป็นคนอย่างนี้คนอย่าง
คนกะมุ
คนกะมุบ่เนาะอ๋อใส่ภาษาขมุบ่
ขมุอ๋อ
ใส่ภาษากะมุก็ได้ภาษาลาวก็ได้
ดูเนี้ยอันนี้อะไรอ่ะ
อะไรไม่รู้มิวที
อยากลอง อันนี้ได้อันหนึ่งอันนี้จะกีบ
เอาแล้วกัน
อันละพัน
อันละพันกีบ
อันละพันเองเอารถอะไรดี1 2 7
อันนี้เด้อ
เดี๋ยวกินอยู่
8 อันนั้นจดยัง อ่ะ เอาไหมลูก เอาเลย เอาเลยโอ้ยกินเยอะ
เอาบ่ เอากินอยู่เอาอยู่ได้กินอยู่
เอาอีกเอาอีกเอา
ใจเนอะ
ไม่
เอาอยู่อย่างไง
เอาอยู่อยากอายคืนเอานี่บอกเนี่ย
ครับผมครับเอาขนมบ่ขนมมาลูก เอาขนมบ่แจกขนม
เอาคนละอัน
ละหนึ่งขอบใจ
จ้าได้กินข้าวบ่นี่กินข้าวก่อนเนาะ
อ่ะเอาคนหน่อยคนหน่อยเอาปะ
ขอบใจเปรี้ยไปอ่านขอบใจนก
โอเค ครับผม
ได้ยังลูก
โอเคว่าอย่างตั้งใจเรียนตั้งใจเรียน
เอาลูกอ่ะเอาคนใหญ่ก็กินได้เนาะ
นี่เด้นี่เด้ได้ยังนี่
อันนี้
เอาแม่ลูกเอาแม่
เอาลูกอ่ะ
อ่ะเออ เอาอีกอันหนึ่งเอาเราอยากชิมมั่งเป็นยังไง
เราลองมั่งลองมั่ง ซื้ออะไรให้เด็กกินต้องกินก่อน
เออ milk tea
<laughs> เอาเป็นชา นม
milk tea black tea นี่เป็นอย่างนี้อุ้ย
เอาเป็นโอ้เป็นอันนี้อร่อย
อุ้ย
อ๋อเยลลี่
ประมาณ
อ่ะ
รสนมเอาไหมลูกเอาอย่างหยิบเอาเลย
จะเรียกว่ามัด
5,000 อะไร
โอเค
อันละปันเมื่อ
บาจนได้บันนี้
อร่อย
โลด 30อ่ะมือ
เอาเลยลูก
เอาใจน้องได้หนึ่ง
เอาอีก
วันนี้
เอาอีกอันเดียวบ่
นี่นายเบร
เลี้ยงเด้
อยู่ได้เลี้ยงเลยไม่ต้องซื้อเดี๋ยวเลี้ยงไง
วันนี้เตรียมมี
เอาอีกไหมลูกนี่น้องคนนี้ไม่ได้เลย
เบร
เอาน้ำไหมน้ำนั่นตรงนั้นไปสั่งเลยลูก
แนะนำทุกคนนะน้
เอานำ
น้ำอีก
เอาน้ำมีอย่างสั่งเลย
นี่มานี่เอาน้ำมาแล้วเนี่ย
มาเร็ว
เดินมูมาเนี่ย
มีอันบ่ลุย
หมดเลย
เอาเถอะนะ
เอาไว้ลูกก็
น้ำมาครับน้ำยังไงครับ
เพิ่นซื้อให้เอ้ยเอาแม่
ซื้อให้ซื้อให้
เลี้ยงเลี้ยง
จะให้บ่เอา
เพิ่นใจดีโอ้
เอาเถอะนะ
น้ำปั้นบ่ ปั้นนู่นน้ำบ่
เอาบ่
จ้างมันเอาเลย
ไปสั่งเอา
เอาบ่
เบอร์เครื่องคิดเลขเลย
เบิกใหม่เบิกของใหม่ เบียร์สาม
เบียร์สามกล่อง
เบียร์สาม
เขาไม่เอา
โอเค
ครับผมเอาเลี้ยงแม่ค้าน้ำ
แม่ค้ายังไม่ได้กินเลย
ค่ะเด้อ
น่ารักมากเลยเด็ก
ไปกินกัน
ค่ะ
น่ารักมาก
ค่ะ
บาย บายเด้อจะพานมาหาอีกครั้งนี้
ตึงเป็นก้อน
บาย
เอาเดี๋ยวตู้เอาเดี๋ยวตู้
ครับผม
ค่ะค่ะ
ขอบใจละ
ครับ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
ค่ะ เป็นเท่าไหร่
อะไร
754
754
700,000
54
หนึ่ง 2 3 4 5 6 7
750
750,000
ให้ไป800,000แล้วครับที่หน่อยที่เหลือ
ยังสี่
เป็น800,000ที่เหลือก็เลี้ยงที่ยังบ่ได้เด้อ
ที่เหลือนะครับ ครับผมครับผมครับผมครับ
ไปแล้วเด้อไปแล้วเด้อไปแล้ว บ๊ายบาย
เจอกันอีกนะ บ๊ายบายลูกขนมนะเอาอีกแล้วนี่ครับเลือกเอาเลยครับนี่
เลือกเอาเลยเด้อ เลือกเอาเลย
แอนแม่ค้าเลือกขนมน้อยมีเนื้อแล้วที่เหลือเลยครับผมครับบ๊ายบายเจอกันครับบ๊ายบายลูกขนมเลย
ค่ะ
นี่เดี๋ยวเนี่ย
สาธุ
ครับเอาให้น้อยเด้อนี่ที่เหลือครับเด็กหน่อยท่านใด ครับผมครับบ๊ายบาย
ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะไปแล้วบ๊ายบาย ตอนนี้เราถึงขัวน้ำบาก ขัวน้ำบาก
น้ำไม่เยอะนะแต่ว่าใส
น้ำใสมากเลยอ่ะ
ฝั่งนี้ใสเปี้ยวเลยน้ำไม่เยอะบาง
โอ้น้ำใสมากเลยเนาะ
ๆใช่ ใสปริง
หิวเฝออ่ะ อยากกินเฝอร้อนๆ
นั่นสิ
เนาะเดี๋ยวเราไปหากินเฝอกัน บ้านแถวนี้เขามีที่ตากอะไรไม่รู้อ่ะ เนี่ย นั่นไงอุ้ยจอดไม่ทันมีแทบทุกบ้านเลยอ่ะนี่ ซ้ายมือขอดูได้ไหมอ่ะจอดได้ไหม
หลังนี้และหลังนู้นดิ
หลังนี้ก็ได้หลังนู้นก็มี
นี่หลังนู้นมีคนหลังนู้นมีคน
เนี่ยอุ้ยไข่แผ่น
เดี๋ยวจอดว่าหลังนี้ดิ
ไข่แผ่น เนี่ย มีคนอยู่ไหม เนี่ย เราลงไปดูได้ไหม
กล้องลงไปกล้องลงไป
เนี่ย ไข่แผ่น โอ้ไข่แผ่นน้ำบาก สบายดี
สบายดีไหมเขา ขอเบิ่งเด้อ อันเท้าอันไข่บ่ครับต้มไข่บ่
ไข่แผ่น
ไข่แพนหนอ
เพิ่น ขายบ่ค่ะ
เจ้ามันอยู่เฮือนเต่าตัวนั้นมันเอามาตากเพีย
อ๋อเจ้าของเขาอยู่ฝั่งนู้น
โอ้ ครับ
อ๋อ ขอบใจ
ไข่แผ่นเนี่ยขอเบิ่งเนาะจังไรเนาะ
ไข่แผ่นอ๋อเขาตากกันอย่างนี้นี่เองไข่แผ่นจำได้ไหมที่เราไปเดินตลาดหลวงพระบางอ่ะนั่นแหละไข่แผ่นน้ำบาก อ๋อนี่คือต้นกำเนิด
นี่ก็จะประมาณนี้ครับ นี่ใกล้ๆเขากำลังตากเขาเพิ่งตาก
เฮ้ยเหมือนเขาเพิ่งตากเลยเนาะ
นี่มีมะเขือเทศมีกระเทียมเหรอ
ใช่เขาใส่มะเขือเทศกับกระเทียม
ทำไมมันดูน่ากินจังเลยมีมะเขือเทศกระเทียมด้วยเหรอ
ใช่เขาก็ใส่อย่างนี้แหละ
เอาเหรอไม่รู้นะเนี่ย
ใช่ไป
ดี
เดินทางกันต่อ อุ้ยโปอยากดูตอนเขาทำอ่ะเนาะเห็นแต่เขาตากเอาไว้
นี่ดู
หลายที่เลยแต่ว่าไม่มีคนทำ
หลังคาไหม นี่ไหม
นี่หรือเปล่านี่หรือเปล่านี่ไงเขากำลังสับ
โอ้เห็ดไข่อยู่ป่ะครับ
สบายด
อันขีอเบิ้งกันได้จังหน่อยขอเบิ้งได้ขอเบิ้งได้อยากบ่เคยเห็น
อ๋อนี่ไงที่ตากไปลงไปดูแล้วอยากดูอยากดู
มา
สบายดี
สบายดี
ขอเบิ่งหน่อยเด้อ อันนี้คือไข่น้ำบากบ่
เออแม่นล่ะ
อ๋อเอามาแล้วก็ต้องเอามาสับ สับให้มันละเอียดเนาะ
อืมเออไปเอามาแล้วก็ไปทับอยู่ทาไป ทับทับล้างทับล้าง ไปเฮ็ดสะอาด
ต้องไปล้างอ๋อ
ไปล้างแล้วก็ให้สะอาดแล้วก็
อืมไปทับอยู่ก้อนหินอยู่ท่าน้ำ
เมื่อกี้เห็นเขาตากเขาใส่อัน
แสะแสะ
มะเขือ
เออ
กระเทศ
เออ
มะเขือเทศ
กระเทียมมาเนาะ
แม่นว่า
มีพร้อมขายบ่
มีขายไหมคะ
ยังบ่มีเถอะเอ้ยแม่ยังบ่ได้
วันนี้เนาะ
ลองเทื่อ
วันแห้งบ่
อืม
นี่จากมือมีขายเนี่ยยังไม่ได้ขาย
มื้ออื่นก็ขายแล้ว
มือมันเนาะ
เออเผื่อ
เออ
โอ้ยเราอยู่ 2-3วันอยู่
ขากลับเผื่อเราแวะดู
อันนี้บ้านยังครับ
บ้านเฮ็ดไข่แพนน่ะ
บ้านบึม
บ้านบม
นี่ไง
บึ้มหรือบม
บ้านบึม
บ้านบม
บมบ่เขาเฮ็ดกันหมดหมู่บ้านเลยบ่ค่ะ
เออเฮ็ดแม่นแล้วว่ะ
อ๋อ
เฮ็ดหมดหมู่
ล่างอีกเทียนนึงเนาะแล้ว
เออแล้วก็เอาล้างเออ
ก็ ตาก
มื้ออื่นหั้นแหละจังซี้
ขายถุงเท่าไหร่
50บ่
50,000
เออ
50
ไม่เห็นยังต่อมาเนี่ยนี่
แล้วก็ได้เฮ็ดแผนเอา
ล่างแล้วก็ใส่นี่เนาะ
เฮ็ดนี่ เออ
อ๋อ
เก็บมาแล้วก็ไปเฮ็ดอันทับเฮ็ดความสะอาดอยู่ท่าน้ำพุ่นเก็บมามันก็มีอันนั้นโอ้มีก้อนหินโอ้เราก็ไป
อืม
ล้างไปทับ
อืม
หาได้ทุกฤดูไหมคะ
อาหาร บ่
เข้ามาตรงนี้
มีแต่ยามนี้แหละ ยามน้ำลายก็บ่มันก็บ่มี
ตากนานไหมคะตากกี่วัน
โอ้วันเดียวกัน
อ๋อวันเดียว
มือเดียว
แดดแรงอยู่เนาะ
อันนี้ครับเขาใส่อันเกลือเทศกับกระเทียมตัวใดเนี่ย
มื้ออื่นก่อนจั่งใส่
อ๋อมันแห้งก่อนจังหน่อยเนาะ
อืม
อ๋อใส่
บ่ได้แห้งนะเราก็เอามากรอกเอาน้ำมากรอกเฮ็ดน้ำปรุงน้ำแซ
เกือบแห้ง อ๋อ่
บๆแล้วก็อู้หลายขั้นตอน
เขาต้องปรุงอีกบ่ใส่เครื่อง
อือ
ใส่หลายอย่างเนาะ
อืมใส่หลายอย่าง
ให้มันแซ่บ
แล้วก็มาใส่อันนั้น
โอ้ขั้นตอนเยอะนึกว่าเขาทำง่ายๆเหรอพี่อุ๋ย
เห็นคร่าวๆแล้ว
บ่แม่น
นี่
<laughs> อ๋อแล้ว
ง่ายง่ายแม่น
เขา
ก็เอาวางไว้อย่างนั้น
ธรรมดา
วาง
อื
อันนี้กำลังเฮ็ดแผนอันนี้นะ
ม
เขาก็ไปวางให้น้ำไหลลง
อืม
ถังสีแล้วก็ลงมานี่พื้น
อ๋อน้ำไหลลงนี่
อืม
ทำทุกวันใช่ไหมคะ
เออ
เพราะว่ายังไม่แน่ใจว่าจะกลับวันไหนเดี๋ยวแต่ว่าจะเดี๋ยวจะแวะมา
<chuckles> อืมไปหนองเขียวหวะ
เลยไปกลางเต็นท์ทึ่งมันผ้าแดง
จะไป
อ๋อ
ครับโอเคเนาะ
โอเคขอบใจเด้อขอบใจหลาย
เข้าใจหลายเด้อครับเดี๋ยวแวะมาซื้ออีหลี
ๆเราใกล้ถึง หนองเขียวแล้วอีกประมาณ6 กิโล โอ้
นี่บ่ นี่
ไปวันนี้เราจะพักที่เรือนพักอาทิตย์ตรงนี้ไปขึ้นไปดูห้อง ตรงนี้ก็จะเห็นวิวสะพานหนองเขียวพอดีเลย นี่
901
901เมื่อกี้มาดูงี้ นี่แหละเนาะ โอ้ยข้างในห้องเย็นมากมาเร็วๆข้างในเย็นมาก
ข้าว
<laughs> ตรงนี้เห็นวิวสะพานหนองเขียว นี่ ห้องก็จะมี เตียงใหญ่อ๋อมีแอร์ด้วยเหรอโอ้ยหนาวขนาดนี้ไม่ได้ใช้แอร์แล้วมั้ง โอเคมีเครื่องทำน้ำอุ่น รอดแล้วเพราะว่าที่นี่อากาศน่าจะหนาว
หนาวครับหนาว
ตอนเช้าน่าจะมีหมอกเต็มนี้แน่ๆเลยอะเดี๋ยวรอดูตอนเช้าว่าจะหนาวสักเท่าไหร่เชียวหิวละไปเดี๋ยวเรากินข้าวที่เราซื้อมาจากตลาดหลวงพระบางเมื่อเช้า
แน่นอน ตลาดเช้าหลวงพระบาง
เยอะแยะมากมายนี่ ปออยากชิมอันเนี้ยไม่เคยกินเป็นอะไรนะผัดหมี่เอ้ยไม่ใช่เป็นขนมจีนคั่วผัดขนมจีนน่ะแล้วก็โรยด้วยหอมเจียว
อืม หอมมาก
โอ้คำใหญ่จัง เส้นมันนุ่มเส้นขนมจีนนุ่ม รสชาติออกหวานๆหน่อยแล้วก็หอม หอมเจียว อร่อย กินกับพริกนะ เฮ้ยเขาใส่ เหมือนนางเล็ด
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เอา
บ้านเราไม่รู้ที่อื่นเรียกอะไรนะแต่ที่บ้านปอเรียกขนมนางเล็ดที่เขาเอาข้าวมาทำเป็นแผ่นๆแล้วเอาไปทอดอ่ะ จริงๆด้วย ปอนึกออกแล้วเนี่ยแม่ค้าเขาแถมอันนี้มาให้ด้วยอ๋อมากินเนี่ยแบบเนี้ยบ้านปอเรียกขนมนางเล็ดแต่ที่เราไม่รู้ขนมอะไรนะใครรู้คอมเมนต์บอกหน่อยอยากรู้ไม่น่าแหละเขาให้มาเรามาเพิ่มเดี๋ยวลองใส่กินพร้อมกันสิจะเป็นไงอุ้ยแปลกจริงๆเลยอะแปลกมาก เพราะว่าตอนที่เขาใส่ใหม่ๆมันคงจะกรอบ
อืม
เคี้ยวเข้าไปมันจะกรอบมันจะอร่อย
หอมอืม
อร่อยรสชาติออกหวานๆหน่อยแล้วก็กินคู่กับพริก
เขาเรียกว่าอะไร เขาเรียกว่าอะไรนะ
คั่วขนมจีนไหมเนี่ยดูสีมันจืดจริงแต่ว่าเวลากินเข้าไปมันจะมีรสออกหวานๆอร่อยมากต่ออันนี้ไปซื้อเขามาเขาแกะให้ดูเลยนะแต่ว่าอันนี้คือนึ่งมาแล้วเป็นแบบนี้
ตัวอ่อนตัวต่อ
ตัวอ่อนใช่ รสชาติก็จะมันถ้าใครเคยกินดักแด้อันเนี้ยจะมันกว่าดักแด้มันมากแล้วมันสดมากแหละมันก็เลยแบบยังแน่นอยู่อ่ะ
ข้นกว่า เนื้อมันละมุนกว่าแด้นะ
มันจะมีความหยีๆนิดนึงอะที่ปอไม่ค่อยชอบแต่พอกินเข้าไปกัดเข้าไปให้มันแตกแล้วมันจะอร่อยเนี่ย มันมาก อันนี้หมูแนมที่นี่เรียกเหมือนที่บ้านเรา เรียกหมูแนมเหมือนกัน ห่อเข้าไป อย่างนี้ เป็นปอกเลย
อร่อยมากหมูแดง
คือกินแล้วเนาะ
กินแล้วกินแล้ว
กินหน้าร้านเลยพี่อุ๋ยอะ ร <laughs> สชาติเขาจะออกหวานๆหน่อยแล้วก็มีหนังหมู ไม่รู้ว่ามันคือฟักทองหรือมันคือมันหรืออะไร เราลองชิมดู เป็นฟักทองแล้วก็โรยด้วยมะพร้าว นี่แล้วก็อันนี้เป็น
อืม
ข้าวเหนียว
ข้าวเหนียวข้าวเหนียวมีสองข้าวเหนียวนะ
อันนี้เป็นข้าวเหนียวสีขาวอ่ะอันนี้เป็นข้าวเหนียวสีแดงหรือสีดำ
อันนี้ ข้าวเหนียวกำเหรอ
เขาให้มะพร้าวแยกมานะ อย่างนี้ นี่ กินข้าวแล้วก็พักผ่อนพรุ่งนี้เราก็จะเที่ยวกันในหนองเขียวเมืองงอยแล้วก็เราอาจจะไปที่เมืองงอยเก่าด้วยเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะ